ไม่รู้จะโกหกไปทำไม เบลล่าตอบดราม่ายืนยันเหตุการณ์เจอพี่หมื่นวิลชวิณครั้งแรกคือเรื่องจริง โดยหลังจากนางเอกสาวเบลล่าราณีได้เล่าถึงเหตุการณ์ขึ้นเครื่องบินกลับคนเดียว จนทำให้ได้เจอหวานใจ อย่างพี่หมื่นวิลชวิณ เจียรวนนท์เป็นครั้งแรกในรายการสามแซบทางช่อง 3 ซึ่งมีแฟนๆหลายคนที่เชื่อ แต่ทว่าก็มีชาวเน็ตหลายรายที่ไม่เชื่อ วิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามมากมาย ล่าสุดนางเอกสาวเบลล่าราณีก็ได้ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ไว้ว่ามันคือเรื่องจริง ไม่รู้จะโกหกไปทำไม กับคำถามล่าสุดที่เราไปออกรายการสามแซบแล้วย้อนเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ได้เจอวิลชวิณ มีคนบางกลุ่มที่ไม่เชื่อ เบลล่าได้ตอบว่าอ้าวหรอคะ เรื่องมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ มันบังเอิญจริงๆ เบลก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะออกมาเล่าอะไรสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ แต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ ไม่รู้จะโกหกทำไม กับคำถามเราบินคนเดียวได้จริงๆใช่ไหม เป็นนางเอกระดับซุปตาขนาดนี้ ได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการปลดล็อก หลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวค่ะ แล้วอย่างการแลก contact กัน หลายคนสงสัยว่าเราจะให้จริงๆหรอ ถ้ามีคนมาขอไลน์เอาจริงๆเบลก็มีเพื่อนต่างประเทศที่เราเพิ่งรู้จักกัน และก็มีแลก contact กัน สมัยนี้มันค่อนข้างเป็นเรื่องปกติค่ะ เบนว่าเรามีเพื่อนได้หลายๆวงการ รู้จักเพื่อนได้หลายๆรูปแบบ ยืนยันว่าสิ่งที่เราพูดคือจริงที่สุดแน่นอนค่ะ